สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ฟุตบอลลีกหลักๆเนี่ยก็ทยอยปิดฤดูกาลไปทั้งหมดแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีฟุตบอลยิบยิบย่อยให้ได้ร่วมเชียร์กันอยู่บ้างนะครับ รวมถึงฟุตบอลยุโรปรอบชิงชนะเลิศ วันนี้ก็เป็นคิวของศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะฮะ โดยช่วงเวลาตี 2ตรงครับผมโอลิมเปียกอสจะเจอกับฟิออเรนติน่านะครับ คู่นี้เนี่ยเตะกันที่กรุงเอเธนประเทศกรีซนะครับ ส่วนอีก 2 คู่ที่เหลือนะครับผมก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับฟุตบอลลีกนอร์เวย์นะฮะโบโดกลิมเปิดบ้านเจอกับแซนเดฟยอร์ดนะครับเวลาเที่ยงคืนตรง แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับผมไปที่ฟุตบอล UAE นะครับผม UAE ลีกนะฮะ อัล อาอินครับเปิดบ้านเจอกับอัลวาเซลเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของทางฝั่งดูไบเขาเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่หยิบยกขึ้นมา 3 คู่นะครับ ก็เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้จัดสเต็ปกันให้ลงตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมเนี่ยจะได้มีครบ 3 คู่ด้วยครับ วันนี้กติกาเดิมเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ทายสกอร์ให้ถูกต้องนะครับ พร้อมกับติด #บูมมันเต็งให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับทายถูกตามนี้จัดไปครับผม 10,000 บาทครับสำหรับ VIP ของผมนะฮะ แล้วก็ใครที่แบบไม่ได้เป็น VIP กับผมนะครับผมเป็นขาจรก็ถ้าทายถูกติด #บูมบอลเต็งครบถ้วนก็รับไป 3,000 แล้วกันนะครับ ส่วนคู่ปลอบใจ 200 วันนี้แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างโอลิมเปียกอสแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับเวลาตี 2ตรงนะฮะยังไงร่วมสนุกทายผลกันได้นะครับ 3 คู่หมื่นสำหรับค่ำคืนนี้ฮะแล้วผมจะประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกอย่างนึงนะครับ ในช่วงฟุตบอลยูโรนะครับ ช่องผมเนี่ยจะมีจัดกิจกรรมทายผลสกอร์ชิงเงินรางวัลเนี่ยหลากหลายหมื่นเลยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะจัดในช่อง YouTube หรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะจัดแบบปิดนะฮะใน LINE แอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครที่อยากจะอัปเดตข่าวสารนะครับ ยังไงก็กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยละกันนะทาง YouTube ตรงนี้ แล้วก็แอดไลน์แอดปอม88ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็จะประชาสัมพันธ์นะครับผมใน LINE แอดนะฮะเรื่องกติกาอะไรแบบนี้ช่วงฟุตบอลยูโร ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดกติกายังไงดีแจกยังไงดีนะครับ เพราะอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าช่วงฟุตบอลยูโรเนี่ยอาจจะไม่มีทำคลิปเลยนะ อาจจะเงียบแบบเข้ากลีบเมฆไปสักเดือนนึงนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดไลน์แอดไว้ก่อนนะ จะได้มาร่วมกิจกรรมกันได้นะทุกคนแอดบอม88ฝากด้วยนะครับ โอเคบทข่าวประชาสัมพันธ์ละ เดี๋ยวไปไล่ดูข้อมูลทั้ง 3 คู่กันดีกว่าครับผมเริ่มต้นคู่แรกนะครับ ผมพาเพื่อนๆไปดูศึกฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศกันก่อนเลยละกันนะครับโอลิมเปียกอสครับวันนี้จะเจอกับฟิออเรนติน่าเวลาตี 2ตรงนะครับ คู่นี้เนี่ยเตะกันที่ OPAP Arena นะครับที่กรุงเอเธนนะฮะก็สนามนี้เป็นรังเหย้าของสโมสร AEK เอเธนนั่นเองนะครับถือว่าโชคดีนะครับผมโอลิมเปียกอสได้เตะในประเทศตัวเองด้วยนะฮะจังหวะดีมากๆเลย ผลงานของทั้งคู่นะครับผมใน รอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาครับโอลิมเปียกอสครับสามารถผ่านแอสตันวิลล่ามาได้นะครับด้วยการชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับผมเกมเยือนเนี่ยก็บุกไปชนะได้ก่อน 4-2 ครับตามมาด้วยเกมเหย้าเนี่ยก็ปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านเอาชนะได้2-0 ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับขณะที่ฟิออเรนติน่าครับรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาเจอกับคลับบรูซครับทีมยักษ์ใหญ่จากลีกเบลเยียมนั่นเองนะครับผมนัดแรกนี่ดีนะทำไว้ดีเปิดบ้านชนะไปก่อน 3-2 นะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยบุกไปเสมอคลับบรูซมาได้1-1 นั่นเองฮะผลงานช่วงหลังฟิออถือว่าใช้ได้นะครับผม4นัดหลังสุดฟิออเรนติน่าไร้พ่ายนะครับในทุกรายการชนะ2เสมอ2ครับเกมล่าสุดเนี่ยนัดปิดท้ายส่งท้ายฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขาก็บุกไปเอาชนะกายารีมาได้ด้วยนะครับ3-2 จริงๆจะบอกว่าแมตช์ส่งท้ายก็ไม่ถูกนะเพราะว่าฟิออจริงๆจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ยังเหลือโปรแกรมตกค้างอีก1แมตช์นั่นเองนะครับแต่ถ้าถามว่ามีผลอะไรกับการจัดอันดับไปฟุตบอลยุโรปหรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะเพราะว่าพวกเขาการันตีการจบเป็นอันดับ 8 ของลีกเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรายการนี้เนี่ยแหละดังนั้นถ้าฟิอออยากไปเล่นถ้วยที่ใหญ่กว่านี้ก็คือยูโรปาลีกครับวันนี้ต้องได้แชมป์สถานเดียวนะฮะขณะที่ทางฝั่งของโอลิมเปียกอสเจ้าถิ่นครับ5แมตช์หลังสุดครับชนะ3เสมอ1แพ้1แต่ยังว่านะครับมาตรฐานฟุตบอลกรีกยังไงเนี่ยสู้ทางฝั่งอิตาลีไม่ได้อยู่แล้วนะครับล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอพานาธิไนกอสมาได้2-2นะครับผมเดี๋ยวต้องดูฮะว่าวันนี้เนี่ยทีมจากกรีซนะครับผมเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะฮะหมายถึงในประเทศตัวเองนะจะเป็นยังไงนะครับโดยวันนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับยังคงไม่มีฟาดิก้าแล้วก็ทางด้านของโดรอนไลเนอร์นะครับที่บาดเจ็บอยู่ซึ่งเป็น2ตัวที่เจ็บมาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลแล้วนะครับลงสนามไม่ได้ส่วนฟิออเรนติน่าครับวันนี้เนี่ยจะขาด2เกมรุกครับอย่างทางด้านของเกตาโนคาสเตลวิลลี่นะครับแล้วก็ริคาโดซอตทิลนะฮะไป2ตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าผู้เล่นที่เหลืออยู่เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้คีเรอะไรนะเพื่อนๆนะลองไปดูนะครับวันนี้ทางฝั่งห่วงมหาการครับกุนซือวิเชนโซอิตาเลโนจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเปโตรเชราเชโนเซนฮาเป็นลูคัสมาติเนสควอต้ากับนิโคลามิเลนโควิชแบ็คขวาครับเป็นโดโดแบ็คซ้ายเป็นคริสเตโนบิราคีกลางรับคู่กันครับเป็นโรลันโดแมนดราโกรากับอาร์เธอร์เกมลูก3ตัวบนเป็นนิโคลัสกอนซาเลสลูคัสเบลทรานแล้วก็คริสเตียนคัวเม่นะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นอันเดรเบลลอตตินะฮะขณะที่เจ้าถิ่นครับผมโอลิมเปียกอสครับกุนซือเก่าเลยนะโฮเซ่ลุยส์เมเดลิบ้านะครับอันนี้อดีตกุนซือของเซบีย่าด้วยจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นคอนสแตนตินอสโซลาคิสเซนครับคู่ครับจะเป็นพานาจิโอติสเรสซอสจับคู่กับดาวิดคาโมแบ็คขวาเป็นโรเดไนแบ็คซ้ายเป็นคิวนี่กลางรับคู่ครับเป็นวิเชนเตอีโบราจับคู่กับซานติโกเฮเซ่เกมรุก3ตัวบนนะครับจะเป็นคอสตาสโฟตูนิสชีควินโยแล้วก็ดานิเอลโปรเดนส่วนหน้าเป้าใช้เป็นอายุบเอลคาบีจะบอกว่าจริงๆแล้วโอลิเปียกอสตัวผู้เล่นหลายๆตัวนี้ก็ถือว่ามีชื่อมีชั้นอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วผมว่าความน่ากลัวเนี่ยอยู่ที่กุนซือโฮเซ่หลุยส์เมนเดลิบ้าด้วยนะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นกุนซือที่ค่อนข้างจะเก่งครับในการ คุมทีมลุยบอลถ้วยต่างๆนะฮะตั้งแต่สมัยอยู่เซบีย่าละแต่ก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่ากับการเจอกับทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่างฟิออเรนติน่านะครับผมจริงๆผมจะบอกว่าโอลิมเปียกอสเล่นในบ้านเนี่ยก็ไม่แปลกนะเพราะว่าสนามรังเหย้าของโอลิมเปียกอสกับสนามแห่งเนี้ยรังเหย้าของ AEK เอเธนเนี่ยอยู่ห่างกันเพียงแค่9กิโลเท่านั้นเองนะครับคือห่างกันแค่นี้จริงๆฮะดังนั้นกองเชียร์ของโอลิมเปียกอสน่าจะมากันเต็มนะครับรวมถึงบรรยากาศสภาพอากาศทุกอย่างโอลิมเปียกอสเนี่ยได้เปรียบแบบเต็มๆประตูนะครับเพียงแต่ว่าสถิติของโอลิมเปียกอสครับในการเจอกับสโมสรจากอิตาลีนะฮะพวกเขาเนี่ยแพ้ถึง6จาก7ครั้งหลังสุดเลยทีเดียวเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นอันนี้คือจุดบอดนะครับแต่จุดเด่นนะของโอลิมเปียกอสก็คือในรายการนี้พวกเขาแพ้เป็นแค่2เกมเท่านั้นเองนะครับจาก12เกมที่เล่นมาทั้งหมดครับที่เหลือคือการชนะไป8แล้วก็เสมอ2ถือว่า win rate เยอะมากนะแล้วโฮเซ่หลุยเมนเดลิบ้านะครับที่คุมโอลิมเปียกอสปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะพาเซบีย่าคว้ายูโรปาลีกมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่พอดีว่าผลงานในลีกฤดูกาลนี้ไม่ดีก็เลยโดนปลดแล้วก็มาคุมโอลิมเปียกอสฮะกลายเป็นว่าแกเนี่ยจะคว้าบอลถ้วยติดกัน2ฤดูกาลติดกับ2ทีมเลยนะฮะเนี่ยซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญนะครับเพราะว่าฟิออเรนติน่าเองก็มีผลงานในระดับฟุตบอลยุโรปที่ดีเยี่ยมนะครับ13เกมล่าสุดนะครับในการเล่นฟุตบอลระดับยุโรปเนี่ยแกชนะ7เสมอ6ไม่แพ้ใครเลยนะฮะถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เหนียวแน่นเอาเรื่องเลยล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถิติการเจอสโมสรจากกรีกครับฟิออเรนติน่าก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ3เกมล่าสุดเนี่ยคือเสมอ2แพ้1ไม่ชนะเลยฮะซึ่งคู่นี้ส่วนตัวนะครับผมมองว่าโอลิมเปียกอสเองเนี่ยศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยก็ไม่ได้หนีห่างจากฟิออเรนติน่าเลยแม้แต่น้อยและผมเองก็ได้มีโอกาสครับดูฟอร์มของโอลิมเปียกอสครับผมในช่วงรอบแบ่งกลุ่มนะฮะผมก็ผลงานดีด้วยนะครับคือการเล่นดีด้วยล่ะมันไม่ใช่แค่ผลงานอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่ผลสกอร์อย่างเดียวนะครับอีกทั้งความสมบูรณ์ของตัวผู้เล่นเนี่ยผมว่าก็มีสูงมากกว่าฟิออเรนติน่าด้วยนะที่ขาด2ตัวหลักอย่างทางด้านของริคาโดซอทิลกับเกตาโนคาสโตวิลลี่ไปนะครับผมคือโอลิมเปียกอสมีความพร้อมมากกว่าครับแถมเหมือนได้เล่นในบ้านอย่างที่บอกไปนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เล่นได้อย่างสูสีและภายใน90นาทีโอลิมเปียกอสจะไม่แพ้ฟิออเรนติน่าแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับอัตราต่อรองเปิดมาครับผมทางฝั่งม่วงมหาการก็ตามทรงบุกมาต่อเล็กน้อยปอนะครับด้วยเกรดของทีมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่นะสำหรับกอสครับผมว่าเสมอใน90นาทีแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคู่นี้ขอเลือกลงทุนไปที่ทางฝั่งโอลิมเปียกอสละกันนะครับผมราคารองปอสกอร์ที่คาดเสมอกันในเวลา1-1นะครับ โอเคครับเพื่อนๆคราวนี้ไปดูฟุตบอลนอร์เวย์กันบ้างนะครับใน รอบเที่ยงคืนตรงนะฮะโบโดกลิมครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์ฟยอร์ดนะครับทางฝั่งโบโดกลิมปัจจุบันนี่ผ่านไป10นัดนี่เป็นจ่าฝูงนะครับมี23คะแนนครับแล้วก็ผลงานดีมากครับยิง23เสียเป็นแค่7ประตูเท่านั้นเองนะครับประตูได้เสียบวกอยู่16ลูกถือว่าฟอร์มดีนะครับสมกับแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยฮะขณะที่ซันเดอร์ฟยอร์ดนะครับเปิดมา9แมตช์พวกเขามีเป็นแค่7คะแนนเท่านั้นครับยิง11เสีย15ประตูได้เสียติดลบอยู่4นะครับก็รั้งอยู่อันดับ15ของตารางนะครับเป็นรองบ๊วยพอดีฟุตบอลนอร์เวย์เนี่ยก็มีแค่16ทีมนะครับผมในระดับลีกบนครับและผลงาน3นัดล่าสุดคือการแพ้รวดทุกเกมนะครับสำหรับทีมเยือนครับแพ้บราน 1-2 เปิดบ้านแพ้ไวกิ้ง 0-3 ล่าสุดบุกไปเยือนฮาวเกซุนแพ้กลับมา 1-2 นะครับผมผลงานไม่ดีครับส่วนโบโดกลิมนะครับจริงๆผลงานดีครับยกเว้น2เกมล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะมารวดแต่2เกมล่าสุดนี่เป็นการบุกไปแพ้ฮามคาม 0-1 ตามด้วยเปิดบ้านเสมอกับออสโลไป2-2นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เนี่ยจะเรียกโมเมนตัมทีมกลับมาได้หรือเปล่านะเพราะว่าเจอกับทีมอ่อนด้วยนะครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโบโดกลิมนี่เก็บได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมเยือนชนะ 5-2 ครับเกมเหย้าชนะ 4-3 ยิงกันกระจุยกระจายตลอดครับคู่นี้เนี่ยเจอกัน4แมตช์หลังสุดสกอร์สูงอย่างเดียวเลยแหมดูแล้วนี่น่าจิ้มสูงจริงๆนะครับสภาพความพร้อมวันนี้โบโดกลิมก็มีมากกว่าด้วยนะครับนักเตะบาดเจ็บครับก็จะมีทางด้านของรูน่าเอสเปยอสซึ่งเป็นดาวยิงตัวหลักของทีมเลยนะครับผมเจ็บกล้ามเนื้อครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือกองกลางอย่างซอนเดเฟสนะครับตัวนี้นี่อาจจะไม่ค่อยใช้งานบ่อยสักเท่าไหร่นะฮะไม่ใช่ตัวหลักของทีมสักเท่าไหร่ผมว่าก็โอเคนะโดยรวมเนี่ยพวกเขาก็ยังถือว่ามีสภาพความพร้อมที่ดีอยู่นะครับยิ่งฤดูกาลนี้นี่เพิ่งไปยืมทางด้านของแยนเฮาส์นะครับผมปีกตัวจี๊ดจากไอทราแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมนะครับผมโอ้เล่นดีมากผ่านมา9นัดที่ผลงานยอดเยี่ยมมากๆเลยครับตัวนี้น่าจับตามองนะฮะแถมยังมีอัลเบิร์ตกอนแบกอีก1รายนะครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันวัย 23 ปีครับซื้อมาจากอาร์ฮูสฤดูกาลนี้สดๆร้อนๆฮะ 3.3 ล้านยูโรนี่ผ่านมา 10 นัดนี่ยิงไป 7 ลูกแล้วนะครับผมโอ้ผลงานก็ดีครับตัวนี้จริงๆโบโดกลิมต้องบอกว่าไม่เคยขาดแคลนตัวผู้เล่นดีๆเลยทุกฤดูกาลนะครับส่วนทางฝั่งแซนเดอร์ฟยอร์ดนะครับโดยรวมก็ถือว่าสภาพทีมพร้อมดีนะครับผมแต่น่าเสียดายตรงที่ว่ากองหลังครับที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับอย่างอันเดรสวันเดอร์สปานะครับวันนี้เนี่ยยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับขออภัยแก้ไขนิดนึงไม่ได้ซื้อนะตัวนี้ยืมมานะครับจากสโมสรซองดาวนะครับผมวันนี้ลงสนามไม่ได้ฮะแต่ดาวยิงประจำทีมของพวกเขาวันนี้พร้อมลงสนามแน่นอนนะครับเป็นกองหน้าทีมชาติอิรักครับก็คือดานิโลอัลซาอิดนะครับในวัย 25 ปีโอ้มีนักเตะอิรักอยู่ในทีมด้วยนะแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมด้วยนะครับรวมไปถึงนักเตะซีเรียอีกหนึ่งรายครับอย่างไซมอนอาร์มีนครับผมอันนี้เป็นกองกลางครับเล่นดีมากนะฮะคะแนนเฉลี่ยนะฮะตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานี่ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าถามใจผมเองเนี่ยผมก็ยังมองว่าโบโดกลิมดีกว่าเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านครับถ้าใครได้ติดตามทีมนี้มาอย่างยาวนานจะรู้ว่าโบโดกลิมนี่จุดแข็งของพวกเขาคือเกมเหย้านะครับในรังเหย้าพวกเขาเองเนี่ยพวกเขามีผลงานที่ดีอยู่เสมอเลยครับแล้วพอหันมาดูซันเดฟยอร์ครับผมฤดูกาลนี้นะครับเล่นมาเนี่ยเกมเยือนนะฮะยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอนัดเดียวที่เหลือแพ้รวดฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมพูดรวมถึงฟุตบอลถ้วยภายในประเทศด้วยพวกเขาก็แพ้เหมือนกันในเกมเยือนนะครับผมโอ้แบบนี้นี่ไม่น่ารอดนะครับกับการเจอกับโบโดกลิมนะฮะอยู่ที่ว่าจะยิงเกินหรือเปล่าเท่านั้นเองสองราคาคู่นี้ครับเรทเปิดมาโบโดกลิมต่อแพงซะหน่อยอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าทางฝั่งโบโดกลิมเองเนี่ยก็อยากจะ ชนะให้ได้ในแมตช์นี้นะเพื่อดึงโมเมนตัมของทีมกลับมาครับทีมจะลุ้นแชมป์เนี่ยมันต้องพลาดแค่เต็มที่แมตช์2แมตช์นะครับไม่ควรจะนานกว่านั้นวันนี้เล่นในบ้านด้วยแล้วเจอทีมที่อ่อนนะครับอย่างเซนเดฟยอร์ดด้วยเนี่ยผมว่าพวกเขาน่าจะทำได้อยู่นะโดยตัวผู้เล่นมันก็เหนือกว่าครับได้เล่นในบ้านด้วยอันนี้ปัจจัยหลักนะครับลูกครึ่งครับต้องชนะ2ลูกขึ้นไป น่าจะยิงถึงอยู่เนาะเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับแต่ผมว่ามาละกันนะครับคู่นี้แล้วเชื่อว่าน่าจะมาแบบสบายใจด้วยนะฮะสกอร์ที่คาดคู่นี้ผมมองว่าโบโดกลิมน่าจะเอาชนะไปได้ขาดลอย3-0เลยครับผมเพราะฉะนั้นขอลงทุนไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมราคาต่อลูกครึ่งละกันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับเตะพร้อมกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูฟุตบอลฝั่งตะวันออกกลางกันบ้างดีกว่าครับผมกับ UAE League นะฮะของประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นั่นเองนะครับถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมวันนี้อัลอาอินครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลวาเซลนะครับอัลอาอินนี่เพิ่งจะได้แชมป์ฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรเอเชียมาสมัยล่าสุดเลยนะฮะผมใครอาจจะผ่านๆตามานะครับเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป5-1นะครับผลงานโหดมากนะฮะ อัลอาอินครับผม5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3แพ้2นะครับขณะที่ทางฝั่งของอัลวาเซลครับผมชนะ5แพ้1นะครับก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่เจอกันในฤดูกาลนี้อัลวาเซลทำได้ดีกว่าก่อนนะครับในบ้านเนี่ยอัลวาเซลเอาชนะไปได้3-1นะครับผมแต่ถ้าพูดถึงฤดูกาลก่อนครับอัลอาอินนี่เก็บทั้งไปทั้งกลับนะครับเกมเยือนชนะ 3-2 เกมเหย้าชนะ 1-0 ฮะก็จริงๆถือว่าเป็นทีมที่สูสีมากๆครับอยู่ที่จังหวะว่าวันนั้นใครมานะครับซึ่งอัลอาอินเนี่ยผมต้องบอกก่อนถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่จริงๆนะพวกเขาเป็นแชมป์ลีก UAE มากที่สุดถึง8สมัยเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมายครับโดยเฉพาะแผงเกมรุกนะครับผมโอ้โหผมอยากจะบอกว่าไอ้กองหน้าทีมชาติโมร็อกโกครับโซฟิยานราฮีมีนะฮะกองหน้าวัย 27 ปีครับตัวนี้เล่นดีจัดเลยนะฮะแมตช์ล่าสุดที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้าตัวยิงไปถึง2ลูกครับแล้วก็คู่กองหน้าของเขาคือมาเทียส ปาลาซิออสนะครับเป็นกองหน้าอาร์เจนตินาตัวนี้ก็เล่นดีครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วอาจจะยิงไม่ค่อยเยอะครับแต่ฤดูกาลนี้มากลับกลายเป็นว่าผลงานดีมากเลยแล้วตัว playmaker อีกหนึ่งตัวทีมชาติปารากวัยนะครับทีมชาติเลยนะฮะกาคูครับผมฤดูกาลนี้มาเล่นดีมากและเจ้าตัวเนี้ยอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่แอสซิสต์เยอะมากๆนะครับนี่ทางฝั่งของอัลอินเนี่ยซื้อจากอัลแตวอนมา5ล้านยูโรนะครับนี่ฟุตบอล UAE นี่เขาซื้อขายกันแพงกว่าฟุตบอลอังกฤษอีกนะฮะโอ้ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ3เกมรุกตัวนี้ถ้าลงได้หมดอ่ะผมบอกเลยว่าน่ากลัวแน่นอนนะครับสำหรับทีมเยือนฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับฝั่งอัลวาเซลเนี่ยก็มีอาวุธหนักเหมือนกันครับโดยเฉพาะคู่กองหน้าครับส่วนใหญ่ฟุตบอล UAE นี่เน้นเอากองหน้าต่างชาติเป็นหลักนะตัวท็อปๆครับ อัลวาเซลเนี่ยมีฮาริสเตเฟโรวิชครับกองหน้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ 3 นัดล่าสุดยิงทุกเกมฮะอันนี้เนี่ยเพิ่งย้ายมาจากเซลตาบีโก้สดๆร้อนๆฤดูกาลนี้เลยนะครับแล้วก็เล่นดีมากๆยืนคู่กับลิมานะครับฟาบิโอลิมาฟังชื่อเหมือนเป็นบราซิลครับจริงๆก็เป็นบราซิลแหละแต่ว่าโอนสัญชาติมาอยู่เป็นนักเตะ UAE เรียบร้อยนะครับก็เป็นนักเตะทีมชาติ UAE ด้วยแล้วก็เป็นดาวยิงของอัลวาเซลมาอย่างยาวนานครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 9 แล้วนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายฮะโอ้แกตัวนี้ครบเครื่องจัดๆครับเล่นดีมากก็ถือว่ามีอาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ต้องยอมรับนะว่าผลงานในฤดูกาลปัจจุบันครับอัลวาเซลมาดีกว่านะครับผมปัจจุบันเนี่ยอัลวาเซลนำเป็นจ่าฝูงเลยครับผม24 นัดเนี่ยมี 61 คะแนนครับยิง 64 เสีย 25 ประตูได้เสียบวกอยู่ 39 ลูกครับส่วนอัลอาอินครับตอนนี้อยู่ที่ 3 นะครับ22 นัดมี 42 คะแนนครับยิง 48 เสีย 27 ประตูได้เสียบวก 21 ลูกครับฤดูกาลนี้ผลงานในลีกอาจจะ drop ๆไปสักหน่อยก็เนื่องด้วยต้องไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ด้วยแหละผมว่านะโปรแกรมมันก็จะชุกๆนิดนึงครับนักเตะอาจจะไม่สดครับผลงานก็เลยไม่ค่อยแจ่มว้าวเท่าไหร่ฤดูกาลนี้กลายเป็นอัลวาเซลครับที่ทำได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่าปัจจุบันสถานะปัจจุบันนี่เพิ่งไปเช็คมานะฮะอัลวาเซลนี่ยืนยันคว้าแชมป์ลีก UAE สมัยนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเหลือแมตช์การแข่งขันอีก2แมตช์ครับแล้วก็เอาฉบับทีมรองจ่าฝูงเนี่ยตามอยู่9แต้มไล่ไม่ทันแล้วนะฮะวันนี้นี่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีอย่างเดียวเลยครับก็ต้องดูว่าใครจะปล่อยจอยหรือใครจะจริงจังไม่จริงจังแค่ไหนนะครับผมจริงๆคู่นี้เนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์ยากมากๆครับแค่มันเตะกันแบบเต็มที่นี่ผมว่าก็วิเคราะห์ยากแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ดูเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นบอลคู่ใหญ่เลยขอหยิบมาคุยหน่อยผมว่าเขาน่าจะเต็มที่กันแหละนะฮะน่าจะมีความเป็นมืออาชีพอยู่แต่ด้วยความที่อัลอาอินเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยยัง ตอนนี้มันไม่มีห่วงในฟุตบอล AFC Champions League แล้วไงเพิ่งได้แชมป์มานะครับผมแล้วก็น่าจะเขาเรียกว่า เหมือนกับแบบมีกำลังจิตกำลังใจดีอ่ะเล่นในบ้านตัวเองด้วยครับคงไม่ปล่อยจอยง่ายๆครับอัลวาเซลได้แชมป์แล้วดูแล้วน่าจะปล่อยจอยซะมากกว่านะฮะคือผมก็เลยมองว่าอัลอาอินวันนี้น่าลงทุนมากกว่านะครับผมในมุมของผมนะอัตราต่อรองครับผมทีมเยือนอัลวาเซลบุกมาต่อเล็กน้อยฮะปอปอครับตามฟอร์มที่ดีกว่าในฤดูกาลนี้คู่นี้ผมเชียร์เจ้าบ้านนะผมมองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบกว่านะครับผมในเรื่องของการได้เล่นในบ้านครับแล้วก็ความมุ่งมั่นน่าจะมีมากกว่านะครับคู่นี้ผมให้อยู่รองอัลอาอินเจ้าถิ่นราคารองปอปอนะฮะก็เรียบร้อยครบถ้วนทั้ง3คู่วันนี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาทวนทัศนะกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะคู่แรกนะครับผมให้อยู่รองโอลิมเปียกอสราคาปอปอนะครับแหมเล่นในประเทศตัวเองเหมือนเป็นเจ้าถิ่นครับยังไงต้องมาแหละคู่ที่2ครับยังไว้ใจเจ้าบ้านโบโดกลิมนะครับราคาต่อลูกครึ่งครับต่อแพงหน่อยแต่คิดว่าน่าจะยิงเกินครับแล้วก็คู่ที่3ครับยังมองว่าอัลอาอินครับทีมแชมป์สโมสรเอเชียฤดูกาลนี้ยังดูดีกว่ากับการเล่นในบ้านนะครับให้อยู่รองราคาปอปอแล้วกันนะครับ3คู่นี้ก็ ประมาณนี้นะฮะทัศนะของผมในคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนอันนี้ไม่ว่ากันเหมือนเดิมนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์ผมด้วยนะครับย้ำอีกทีนะ3คู่วันนี้ครับทายสกอร์ให้ถูกต้องติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับผมถ้าทายถูกหมดทุกคู่รับไปเลยนะครับ 10,000 บาทสำหรับ VIP แล้วก็ขาจรนะครับใครผ่านไปผ่านมาร่วมสนุกกันได้นะคอมเมนต์ได้เลย3คู่ติดแฮชแท็กให้ครบถ้วนครับทายครบถ้วนถูกหมดรับไป 3,000 บาทนะครับทักมารับรางวัลกับผมด้วยนะที่ LINE @bomb88 นะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าใครได้รางวัลไม่ได้รางวัลนะครับฝากไปด้วยกิจกรรมดีๆตรงนี้และอย่าลืมนะแอด LINE @bomb88 เอาไว้ได้เลยนะครับนอกจากจะมีทีเด็ดเน้นๆให้วันละตัวแล้วนะครับช่วงฟุตบอลยูโรจะมีกิจกรรมเล่นเกมแจกของรางวัลหลากหลายหมื่นนะครับผมรอติดตามมาได้เพราะว่าย้ำก่อนว่าผมอาจจะงดทำคลิปนะในช่วงฟุตบอลยูโรหายเข้ากลีบเมฆสักช่วงหนึ่งนะครับยังไงแอดและแอดไว้ก่อนจะได้มาร่วมกิจกรรมสนุกกันได้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ